เฮ้ยหนู
เรียกผมเหรอ
ใช่เองนั่นแหละ ลุงอยากจะบอกว่าลุงก็อยู่ในแมปนี้มานานแล้วนะลุงก็เหนื่อยมากแล้วฉะนั้นแล้วสุดสัปดาห์นี้เนี่ยลุงขอไปพักก่อนแล้วกัน
ครับแล้วไงต่อ
แล้วลุงจะกลับมาอีกทีนึงก็วันอังคารเลยนะแต่ไม่ต้องห่วง ลุงไปพักครั้งนี้เนี่ยลุงก็ให้ quest กับพวกหนูด้วยล่ะ อ่ะรับไป
ฮะ
ฝากเธอเลยล่ะลุงไปละ
โอเค อู้ ได้เลยลุง Reaper ไว้ใจผมได้เลยถึงชื่อช่องผมจะดำแต่ใจผมไม่ได้ดำอยู่เหมือนชื่อช่องนะผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยอยู่กับผมเองดิวนะไม่ใช่ดำไม่เช่นเคยนะผมนะ ก็ละครต้นคลิปเนี่ยอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับผมนะ ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะของกิจกรรมที่มาในสัปดาห์นี้นะครับผมนะฉะนั้นแล้วเราอย่ามาเสียเวลากันเลยดีกว่าไปรับฟังกันเลยว่าสัปดาห์นี้ Bedwars นั้นได้ทำการอัปเดตอะไรกันมาบ้างนะผมนะไปเริ่มกันเลยเปิดมาหัวข้อแรกนะครับผมนั่นก็คือไอเทมพิเศษที่จะมาในโหมดหลักๆนั่นเองเนาะก็จะมี Solo Duelist Squad แล้วก็ 16v16 นั่นเองเนาะในแต่ละแมตช์เนี่ยมันก็จะมีไอเทมพิเศษ 2 อย่างเนาะที่เพิ่มเข้ามาใน item shop ทีมของคุณเนี่ยจะได้ไอเทมอะไรก็ตามทีมอื่นๆก็จะได้ตามนั้นนะครับผมนะอาทิเช่นแมตช์แรกของคุณเนี่ยอาจจะได้เป็น grappling hook แล้วก็จะได้เป็นในส่วนของ firework backpack เนาะ ทุกๆทีมก็จะได้ไอเทมพิเศษนี้มาให้ซื้อใน item shop นั่นเองนะครับ มาต่อด้วยกิจกรรมที่สอดคล้องเนาะกับ ละครตอนต้นคลิปนะครับผมนะถึงแม้มันจะดูห่วยไปบ้างก็ตามเนาะก็คือกิจกรรม Harvest นั่นเองเนาะของลุง Reaper ลุง Reaper แกเนี่ยก็อยู่มานานแล้วเนาะใน map ของ Bedwars เนี่ยแกก็อยากพักบ้างแล้วผม แกก็เลยขอตัวไปพักร้อนก่อนเนาะสุดสัปดาห์นี้แต่แกก็ไม่อยากให้หน้าที่ของแกเนี่ยสูญเปล่านะผมเขาก็เลยวานให้ player นะครับผมทำหน้าที่แทนแกเนาะนั่นก็คือเก็บเกี่ยวดวงวิญญาณแทนลุง Reaper ด้วยครับผมรายละเอียดกิจกรรมก็มีดังนี้เนาะนั่นก็คือเมื่อผู้เล่น kill ได้1คนก็จะเท่ากับ1ดวงวิญญาณเนาะผู้เล่นเนี่ยสามารถ นำดวงวิญญาณเหล่านั้นเนี่ยมาซื้อของ ต่างๆของตกแต่งต่างๆนะครับผมนะภายใน event shop ของ อีเวนต์ The Harvest ได้นั่นเองเนาะ กิจกรรมก็อยู่ด้วยกันถึง3วันนั่นเองนะผมสิ้นสุดวันที่30 กันยายนนี้นะครับผมนะนั่นก็คือวันอังคารเช้าตอนตี 5นั่นเองนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันด้วยเนาะไหนๆลุงแกก็ไปพักร้อนแล้วเนี่ยก็ ช่วยๆแกหน่อยเนาะหัวข้อถัดมานั่นก็คือหัวข้อของรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นมาใน store นั่นเองหรือก็คือเขาเพิ่มในส่วนของร้านค้ารายวันขึ้นมาเองนะผมนะครับในส่วนของการที่สามารถซื้อ skin limited ต่างๆได้นะผมนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมไหนต่างๆที่ Bedwars นั้นได้ทำการแจก skin แล้วเรารับไม่ทันเนี่ยเขาก็ทำการเพิ่มขึ้นมาในนี้นั่นเองนะครับผมนะก็ร้านค้ารายวันเนี่ยคุณก็สามารถรับ100 Bed Coin ฟรีได้นั่นเองนะผมซึ่งผมนั้นรับไปแล้วเนาะ ก็ในส่วนของร้านค้ารายวันเนี่ยนอกจากที่เราจะสามารถซื้อด้วย Robux ได้เนี่ยเราก็สามารถซื้อ ด้วยเบสคอยได้นั่นเองนะผมมานะผมนะก็คือการเปลี่ยนแปลงของโหมดนะครับผมซึ่งโหมดที่ถูกเปลี่ยนภายในสัปดาห์นี้นั่นก็คือ
หัวข้อต่อมา
ส่วนของ Lucky Block นั่นเองเนาะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงของ Lucky Block เนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของธีมเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะอาทิเช่น สมมติแมตช์หนึ่งเนี่ยคุณเข้าไปคุณอาจจะเป็นLucky Block ในส่วนของ Cosmic นะครับผม แต่คุณเล่นไประยะเวลาหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนธีมเล็กน้อยเนาะอาจจะมีการเพิ่มในส่วนของ ธีมไฟขึ้นมาเนี่ยอาวุธที่เกี่ยวกับการติดไฟเกี่ยวกับเวทไฟเนี่ยอาจจะเพิ่มมากขึ้นนะผมหรืออาจจะเป็นตีน้ำแข็งเพิ่มขึ้นมาเนาะในแมตช์นั้นน่ะในส่วนของอาวุธที่ทำให้ตีติด slow หรือแช่แข็งศัตรูไปนั่นเองนะผมนะอันนี้เนี่ยก็แล้วแต่ แมตช์เนี่ยมันจะสุ่มให้เรานั่นเองนะผมนะ เพิ่มความหลากหลายเนาะในการเล่นในโหมดของ Lucky Block มากขึ้นนั่นเองนะการเปลี่ยนแปลงหัวข้อถัดมานะผมนะนั่นก็คือรางวัลหรือ
ครับ
reward จากการ reset rank นั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ย rank Gold ของผมก็ได้หายเป็นที่เรียบร้อยนะผมหมายความว่าตอนนี้ผมนะสามารถได้รับ skin ที่ทาง Bedwars นั้นได้แจกให้ตั้งแต่ rank Gold ขึ้นไปนั่นเองนะครับผมนะ ส่วนของรางวัลที่คุณจะได้ตั้งแต่ rank Gold ขึ้นไปนั่นก็คือ skin ของ Archer นั่นเองนะครับผม skin นี้เนี่ยมีชื่อว่า skin Victorious Archer นั่นเองนะผมเนี่ยอยู่ rank Gold ก็ได้แค่ skin Gold เนาะก็จัดว่าสวยมากเลยนะผมนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของธนูหรือเป็นตัวของตัว skin ก็ตามเนี่ยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็ไม่สามารถสู้ในส่วนของ Nightmare ได้นะผมนะธีมดำม่วงเนี่ย ถ้าจากการ re-rank เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของ kit ฟรีประจำสัปดาห์นี้กันบ้างเนาะมาดูกันว่า Bedwars เนี่ยได้ทำการแจก kit อะไรให้เราเล่นกันมาบ้างนะครับผมนะ ตัวแรกเปิดมานะผม Farmer นั่นเองเนาะตัวต่อมา Frosty นั่นเองนะเป็นตัว part เนาะ รูเมนนะผมนะเป็นตัวที่3และตัวสุดท้ายนะเวล20ก่อนนะถึงคุณจะเล่นได้นั่นก็คือตัวของไรล่านั่นเองนะ และนะครับผมนะคือทั้งหมดของอัปเดต Bedwars ประจำสัปดาห์นี้นะผม ส่วนตัวเนี่ยที่เขาเตรียมกิจกรรม Harvest มาให้เนี่ยก็เพราะว่าอาจจะต่อยอดในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ไปถึงกิจกรรมฮาโลวีนภายในครั้งหน้านะผม ฮาโลวีนเนี่ยก็เดือนหน้าแล้วเนาะหมายความว่าอีก2สัปดาห์เนี่ยเขาไม่แน่นะทาง Bedwars อาจจะจัดในส่วนของกิจกรรมฮาโลวีนมาเลยนะครับผมเนื้อหาทั้งหมดภายในคลิปนี้ก็คงมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันดีกว่า <laughs> สำหรับคลิปนี้ bye จ้า ตีเตียกันให้สนุกนะครับผมอย่าลืมไปล่าวิญญาณแทนลุง Reaper กันด้วยล่ะ